ลุกขึ้น จะให้แม่อุ้มก็ลุกมาลุกขึ้นลุกขึ้นมาที่แม่จะอุ้มลุกขึ้นลุกลุกลุกขึ้นยืนยืนยืนขึ้นยืนขึ้น ยืนยืน อ่ะก็มาสิ เอามาหาแม่อ่ะลุกขึ้นลุกขึ้นมา โตแล้วลุกขึ้นลุกเออถ้าให้แม่อุ้มก็ต้องยืนสิครับผม ใช่ไหมยังจะมาตาแป๊วๆใส่แม่อีกไป มาได้ไหมมาเองได้ไหมยืนยืนเฉยๆยืนสวยๆยืนเท่ๆฟังแม่ฟังแม่ โตแล้วอันไหนช่วยตัวเองได้ช่วยเข้าใจไหมคะแม่ยุ่งแม่ขายของ น้องดี้ต้องช่วยตัวเองน้องดี้จะเอาอะไรฮะฮะจะเอาอะไรไปเล่นสนามข้างบ้านแล้วก็เข้าบ้านเดี๋ยวก็ล้างไม้ล้างมือนะคะที่รัก นะฟังแม่ฟังแม่กระดิกหูกระดิกหูใช้ได้รับรู้นะโอเค you know baby you understand okay you okay I love you I love you ครับ I love you baby boy ว้าวหนูเก่งมากลูกอ่ะหนูยืนอย่างนี้หนูก็ได้ออกกำลังกายเอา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 เท่าที่ได้นะ เอาเท่าที่ได้นะอุ้ยกล้องเลยว้าย